นะครับพี่ๆหลายๆคนก็ถามว่า ติดกล่องดันรางไปแล้วได้อะไรนะครับ ถ้าติดคันเร่งไปอย่างเดียวได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมา รีวิวให้ฟังลองสัมผัสคันเร่งให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราติดกล่อง ดันรางแบบครบชุดไปเลยจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะปิดกล่องนะครับผม ดันรางก็จะมีอยู่9เบอร์นะครับ แต่ก็จะมีโหมด A Auto นะครับทำงานให้อัตโนมัติก็คือจะเลือกตามแรงดันของรถตามการใช้งานว่าตอนนั้นต้องการแรงดันเท่าไหร่เดี๋ยวโหมด A จะเลือกให้อัตโนมัติเลย1ถึง9ได้ใช้ทุกเบอร์เดี๋ยวกล่องจะเลือกให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปิดกล่องดูนะครับตอนนี้ก็เปิดไว้โหมด SP คันนี้ก็ติดกล่องคันเร่งมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นปีแล้วผมก็ทำการรีเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองสัมผัสคันเร่งดูนะครับเดี๋ยวฟังเสียงแล้วก็ดูรอบเครื่องนะครับอันนี้ปิดกล่องอยู่ จะแตะคันเร่งประมาณนี้ แล้วก็ลองเปิดกล่องดันรางครับผมเปิดจะมีจุดนะครับ เห็นนะ ก็จะเป็น แล้วทีนี้ หลายคนถามว่ากล่องดันรางก็มีควันไหมก็คิดจริงๆก็ควันก็จะตามรถแต่ละคันนะบางคันก็มีมากบางคันก็มีน้อยนะครับบางคันก็ไม่มีเลยนะครับแต่คันนี้มาดูว่ามีควันไหมเดี๋ยวผมจะลองปิดกล่องก่อนนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองเปิดกล่องครับ รอบมาไวขึ้นชัดเจนเลยนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับก็จะช่วยเรื่องรอบมาไวคันเร่งไวขึ้นนะครับผมเหมาะสำหรับรถเปล่าวิ่งดีนะครับรถเปล่าทางเรียบวิ่งดีมากนะครับแล้วพอถ้าเราอยากให้ รถหนักนะครับวิ่งดีขึ้นเราก็ต้องเพิ่มกล่องดันรางเรียกว่าจะช่วยเพิ่มแรงม้าแรงบิดนะครับเรียกกำลังรถมาใช้ก็คือกล่องคันเร่งนะครับ จะเรียกประสิทธิภาพของกล่องดันรางมาใช้ได้ไวขึ้นนะครับผมก็คือกล่องคันเร่งเห็นผลรถเปล่าชัดเจนกล่องดันรางเห็นผลรถหนักชัดเจนยิ่งหนักยิ่งขับดี แต่ทั้งสองชุดนี้นะครับตามที่ผมรีวิวไปทุกคลิปเลยนะครับจะติด ทั้งชุดทั้งกล่องคันเร่งแล้วก็กล่องดันรางอัตราเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับถ้าอยากได้ ตามที่ผมรีวิวนะครับก็แนะนำติดทั้งชุดนะครับแต่ถ้างบเราจำกัดก็มาเพิ่มกล่องคันเร่งก่อนก็ได้นะครับกล่องดันรางก่อนก็ได้นะครับถ้าพอที่กล่องคันเร่งก็จบที่กล่องคันเร่งก็ได้ ถ้าพอที่กล่องดันรางก็มาที่กล่องดันรางก็ได้ทั้งสองอย่างนี้คืออัตราเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับอยากให้พี่ๆติดนะครับผมเพราะว่าถามว่าที่ผมเอามานะครับเอามาจากไหนก็เอามาก็ผมดูแลลูกค้านะครับแล้วก็ถามเอาว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างผมจะคอยมีการปรับเปลี่ยนสเต็ปให้นะครับถ้าคันไหนวิ่งเหมาเลทนะครับ ก็คือเห็นเนื้อชัดๆเลยเห็นเนื้อแบบเต็มๆเลยนะครับถ้าติดชุดนี้ไปนะครับดันเขานี่สบายเลยจากเคย1-2นะครับก็จะเป็น3-4ได้เลยนะครับผมบางที3-4ก็เป็น4-5-6อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือใช้ดีแนะนำอยากให้ใช้ผมก็รีวิวไปหลายๆคันมีพี่ๆหลายๆคนก็มาคอมเมนต์ให้ นะครับผม step ผมไม่มีอะไรมากนะครับ ดูแลคนคนหนึ่งให้จบ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะไปจัดการให้เองนะครับผมก็ไปลองสอบถามดูนะครับ ทีมงานว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้คันนี้ก็เป็นฮีโน่175ตัวเป็นเมกา175นะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ